โอ้ย มิวสิก สวัสดีทุกคนค่ะพี่น้องนะคะ ตอนนี้ก็ไปทำงานค่ะพี่น้อง วันนี้ทำงานคนเดียวค่ะพี่น้องเอ้ย อีอ้วนเฮ็ดเส้นกูอีกแล้วบัดนี้ อุ้ยอุ้ย หยุดไม่ยอมบอกเราเลย อีอ้วนกู พี่อ้วนกูนี่ นี่ก็พี่อ้วนก็เจอปัญหาหนักแล้วที่นี่ พี่อ้วนเกเรมาหลายครั้งแล้ว ปัญหาหนักก็สิโดนไล่ออกแล้วค่ะพี่น้องบัดนี้ ที่จริงเขาบ่อยากให้มันออกหรอก อยากให้มันปรับปรุงเจ้าของมาหลายครั้งแล้ว นี่ก็สิไป ผู้อื่นก็มีงานโรงเรียนค่ะพี่น้อง กิจกรรมโรงเรียนเขาเต้นนะคะ เดี๋ยวผู้อื่นป้าสิไปเบิ่งเด็กน้อยนักเรียนเต้นค่ะ เด็กน้อยว่า อยากให้คุณครูไปดูว่าซั่น <laughs> อุ้ย ตายห่าแล้ว รถคันใหญ่มาก เดี๋ยววะ โอ้ย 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 โอเค โอเค เดี๋ยวจะรอ รอ รอ ลาลาลา โอ้ย กูต้องมาหลบให้มัน เอ้า <laughs> โอเค โอ้ ผู้บ่าวลดให้ ลดให้ <laughs> ตอนนี้ฟาร์มเมอร์เขากำลังเฮ็ดงานพี่น้อง โอ้ย ไถหลังบ้านปึงปังปึงปัง อันนี้ป้าก็จะเล่าสู่กันฟังนิดนึงค่ะพี่น้อง นินทาชาวบ้านเขานิดนึง เล่านิทานนะคะ เมื่อวานนี้ป้าก็นะคะ บ่ได้เฮ็ดเบิ่งการบ้านหยังดอกค่ะ บ่ได้เบิ่ง ขี้คร้าน ขี้คร้านเว้า ขี้คร้านเบิ่งค่ะพี่น้อง อันเป็นเบื่อๆ ไหมคะ เป็นเบื่อๆ อันคอนเทนต์ซุมหมู่นี้ออกมาใส่ร้ายป้ายสีกันนะ ป้าก็เลยนั่งคิดแล้วก็สงสารคนที่เขาถูกกระทำนะคะพี่น้อง ป้าก็เหมือนกับเช่นป้าล่ะ ป้าก็เห็นใจเขาด้วยค่ะนะคะ พูดถึงหวานขมเนี่ยนะคะ ป้าก็อยากจะให้พูดแบบเป็นกลางนั่นแหละนะคะพี่น้อง เพราะตอนนี้ป้าก็ได้ข่าวสารนะคะ ข่าวสารนะคะ มีคนมาบอกนะคะ เล่าสู่กันฟังว่าได้ออกจากปากเขานี่ล่ะ นะคะ เพิ่นก็บอกสู่ฟังว่า การความเป็นมาเป็นจั่งใดจั่งใดนะคะ พี่น้อง ป้าก็เชื่อใจเขาอยู่ เพราะว่าป้าเคยมีหลังบ้าน เคยคุยนำเขานะคะเนาะ อันนี้ป้าก็คิดว่าอยากให้กำลังใจเขานะคะพี่น้อง เพราะว่าป้านี่อาจจะแบบว่าบ่ได้เบิ่งข่าว 100 เปอร์เซ็นต์ แม่นบ่ล่ะ บ่ได้เบิ่งข่าว เบิ่งหยัง 100 เปอร์เซ็นต์ มีแต่เบิ่งนำซุมเขาตัดต่อมา ซุมตัดต่อนี่ล่ะ ซุมหมู่นี่ล่ะ มันเฮ็ดเป็นการที่บางครั้งเนี่ย เอาแต่ช่วงที่ว่าเป็นประเด็น สิให้เป็นประเด็นให้คนทะเลาะกันน่ะนะ แม่นบ่ค่ะพี่น้อง ป้าก็เลยเข้าใจว่านี่ล่ะ อุ๊ย สิ่งที่ป้าก็ต้องคำนึงถึงความเป็นจริงนำนะคะ ป้าก็พูดถึงหวานขมเด้อ เพราะว่าอันหนึ่งก็ให้กำลังใจ เพราะว่าป้าเข้าใจแล้วว่าในจุดนี้นะคะ เธอก็ถูกใส่ร้ายคือกัน เพื่อนขายเพื่อนค่ะพี่น้อง ป้าก็ได้รับข่าวสารสดๆร้อนๆนี่ล่ะนะคะ ก็คุยกันยาวเลยค่ะพี่น้องนะคะ เขาก็นะคะพูดความจริงออกมาให้เบิ่งให้ฟังทุกอย่างนั่นแหละค่ะ แต่ว่า คนอื่นสิเชื่อบ่เชื่อก็แล้วแต่นะคะพี่น้อง เพราะว่าอันการที่นะคะเขาเล่าสู่ฟัง ป้าก็เข้าใจอยู่ว่าสิ่งที่อันไหนที่เขาบ่สมควรที่เว้า เขาก็บ่อยากเว้าดอก แต่ว่าคนบางคนเนี่ยนะคะ มันไปต่อยอดค่ะพี่น้อง มันไปต่อยอดเอายอดวิว เอายอดหยัง ก็เหมือนอีหนูผีเนี่ยแหละค่ะนะคะ อีหนูผีเนี่ยแหละ อันฟังที่เขาเว้ายาวๆ เว้าสู่ป้าฟังแล้ว ป้าเข้าใจในจุดหนึ่งนะคะ เพราะว่าจั่งใดนี่ เขาก็บ่ได้เกลียดแม่น้อง เขาก็บ่ได้เกลียดหยังเด้ เขาบอกว่าขอบใจที่เดเนี่ยนะคะ ให้กำลังใจเขาที่เข้าใจอยู่ อันที่ออกมาปกป้องหรือเว้าความเป็นจริงแม่นบ่ อันใดที่เขาบอกว่าเขาเว้านะคะ เว้าว่าแม่หางตาตานั่นซี่ เขาก็เคยเว้า เขาก็ยอมรับว่าเขาเป็นคนเว้าแม่นบ่ล่ะ มันเป็นคำพังเพยซื่อๆ แม่นบ่คะ แต่อันคนบางคนมันเอามาเว้าอีกอย่างหนึ่งสิ มันเลยเฮ็ดเป็นการแปลงสารแม่นบ่พี่น้อง เขาก็ออกมาเว้าแล้วแม่นบ่ ผู้ใดเบิ่งคลิปทัน ผู้ใดดูดคลิปทัน ป้าก็เบิ่งบ่ทันดอกค่ะ เพราะว่าเขามาปั๊บเขาก็เฮ็ดเป็นส่วนบุคคล ป้าก็เลยบ่ได้เบิ่งนะคะพี่น้อง ป้าก็เลยมาเบิ่งซี่ พอป้าได้เบิ่งข่าวสารแล้ว ป้าเข้าใจว่านี่แหละการที่เข้าใจคนผิดนะคะ แม่นว่าสิบอกเขาออก ให้เขาออกมาเว้านะคะ แม่นว่าสิให้เขาออกมาเว้านี่ ซุมสูก็บ่เชื่อคือเก่านะ ก็สิถามว่ามึงมีหลักฐานบ่ แม่นบ่ล่ะ ไปถามว่านะคะ หวานขมมีหลักฐานบ่ แม่นบ่ล่ะ เขาก็ว่ากูบ่มีหลักฐานแล้ว ก็หลักฐานก็มีพยานนั่นแหล้วนะคะ ก็ปากคนนั้นคนนี้นั่งอยู่นำกันแม่นบ่ เขาก็มีพวกหมู่พวกออกมาเป็นพยานแล้วว่ากูเว้าคำนี้เด้อ กูบ่ได้เว้าคำนี้เด้อ อันนี้มันก็ถูกต้อง อันอย่างที่เขาบอกแล้วก็ถือว่าเป็นพยาน ถือว่าเป็นหลักฐานแล้วนะ แต่ไอ้คนที่มาแปลงเนี่ยเขาออกมาพูดออกมาขอโทษแล้วเนี่ย แต่พวกมึงไม่ยอมจบนะคะ พวกอีดอกเนี่ยนะคะ อีควายเนี่ยนะคะ ก็ออกมานั่งคุยกับไอ้ไม้เสียบผีเนี่ยนะ นะคะ บักพันจีร้อยจีเนี่ยนะคะ บักอันนี้ก็นะคะ อันบ่นึกถึงว่าเขาเลี้ยงข้าวเลี้ยงน้ำมึงเนาะ บักปอบมึงเอ้ยนะคะ เขาพามึงไปแดกไปเลี้ยงนะคะ ไอ้ความสันดานแบบนี้น่ะ มึงก็ซ่างออกมานั่งเว้าได้เนาะ ถ้ามึงฮักกันอีหลี มึงก็บ่สมควรออกมานั่งเว้าดอกนะคะ ออกมานั่งเว้ามาบ่ครบบ่จบ ไหนมึงเห็นบ่ มึงเฮ็ดคอนเทนต์ว่า กูยอมรับผิดเด้อ จังซั่นซี้ กูว่ากู อันเนี้ยคิดว่าพวกมึงสิเล่นนำกู วางแผนก็ว่าให้กูได้เล่นนำกัน วางแผนวางหลักก็ไว้อย่างดี อันเป็นขบวนการน่ะนะ แต่เพราะว่าหวานขมเนี่ยเขาบ่เล่นนำ เขาเว้าความเป็นจริง เว้าตรงไปตรงมา พวกนี้ก็เลยเป็นการที่หักหลังตัวบัดนี้ มึงเห็นบ่ สังเกตว่าบักแคะบ่คะ บักหมาขี้เรื้อนเนี่ย รู้สึกว่าอ่อยๆ ลง เพราะว่าจังใดล่ะนะ หวานขมเขาอยู่เมืองไทย กะมึงก็เคยข่มขู่เขาจังซั่นซี้ เขาก็อยู่นี่ คันมึงเว้าหยังมานี่ เขาสิฟ้องทันทีเลยเด้ ไอ้ซุมใดที่ออกมานั่งว่าเขา เขาต้องปกป้องเขา อันนี้คือเขาพูดให้ป้านะคะ มาป้าก็เข้าใจว่าเฮ็ดหยังก็ให้มีสติเด้อนะคะ คนฮักคนแพงคนเกลียดมันก็หลายนะคะ อันนี้บัดนี้นะ บัก ฟังเบิ่งนี่นะคะ บักลูกหมานี่นะ <laughs> บักเกินร้อย เห่าหลายไม่เห่าเขาจังซั่นจังซี่เด้ พยายามเอาเขามาอยู่เป็นหมู่ เสี้ยมจังซั่นเสี้ยมจังซี่ ว่าเขาบ่ดี เขาจังซั่นจังซี่ ว่าอีสวมด่ามึง มึงก็ยังสิมานั่งนั่นอีสัตว์นะ ก็บอกแล้วว่ากูเคยด่าเขาตรงไหนนะคะ เขาบ่เคยเนี่ย กูก็บ่เคยไปนั่งด่าเขาอันซุนจังซี่ มึงเอาหลักฐานมาแหม เห็นบ่ มันก็บ่มี มันบักนี่แต่งเติมนะคะ คนเฮามันคุยกันเนี่ย ภาษาเรื่องนั้นเรื่องนี้ เข้าใจผิดกัน การที่ว่าคนเบลเยียมจังซั่นซี่เอาข่าวมา กูก็บ่ได้ไประบุว่าเขา แต่เอฟซีเขาบอกว่าคนเบลเยียม อันนี้เฮาก็เคลียร์กันเรียบร้อยแล้ว มันบ่เป็นประเด็น ไอ้สัตว์หมานี่คือจะแบบว่าเป็นการที่ใส่ไฟเขาจะเอาให้เรื่อย จะเอาแบบให้ดั่งใจว่าเอาความสะใจว่างั้นเถอะ จะดึงเขามาอยู่ด้วย เพราะว่าหวานขมเนี่ยเขาเป็นคนที่ก็ตรงไปตรงมา เขาเป็นผู้ใหญ่นะ เขาไม่ชอบใครเขาก็พูดออกมาตรง ก็ถูกต้องนะคะ อันนี้คือเราจะไปบังคับเขาไม่ได้ ไผสิมาบังคับกูว่ากูบ่มักอีนั่นอีนี่ก็บ่เป็นหยัง แต่จริงแล้วถ้าผู้ใดเนี่ยบ่เป็นประเด็นนะ บักลูกหมาบ่ไปกัดผู้ใด กูก็บ่ฟาดแทนหรอก เพราะใจกูอะ เขาก็บ่ได้ให้ใจกูคือกัน แม่นบ่ อันนี้หมายถึงป้าเด้อค่ะ เขาหมายถึงว่าผู้ใดมาด่าเฮาแล้ว ผู้ใดบ่มาปกป้องเฮาบ่นั่นนี่ เขาซังเฮา เฮาสิไปนั่นจั่งใด แม่นบ่ล่ะ เฮาบ่มักเฮาก็ต้องแยกออกมา ถูกต้อง อันนี้หวานขมเขาแยกออกมาแล้ว เขาเงียบแล้วนะคะ พวกมึงสิบีบบังคับให้เขาออกมาเว้าเฮ็ดหยัง กูก็เตือนบอกว่าบ่ต้องออกมาเว้าหยังเลย คือจบแล้ว คือเป็นการที่สรุปว่าเขาออกมานั่งเคลียร์แล้วนะคะ เขามาขอโทษนะคะ ว่ากูเป็นคนเว้าเองเด้อ กูยอมรับผิดแล้วทุกสิ่งอย่าง ถือว่าเขาออกมาพูดแล้ว แต่ถ้าเขาออกมาพูดเนี่ยพวกมึงยาว ขนาดที่เขาออกมาพูดเนี่ยนะคะ สองสามมื้อนี่พวกมึงยังเอามาเล่นเลย เห็นบ่ อีคิงคองนะคะ อีอันผีปอบ อันอีผีบ้านะคะ นั่งเห่าหอนอยู่หั่นน่ะ นะคะ ก็อยากได้แต่ประเด็น อันว่า โอ้ย กูต้องปกป้องจังซั่นซี่ พูดจาหยาบคาย เอาอีเหี้ย เวลาพวกมึงอะเพื่อนกันเนี่ยนะ คบกันมาหลายปีเนี่ย อีสัตว์อยู่หลังบ้านด้วยกัน พออย่างนั้นอย่างนี้ ทำตัวแบบนี้เหรอ คนเราอะ ขายกันแบบนี้เหรอ นะคะ มันไม่สมควรที่มึงออกมานั่งปั่นเพื่ออยากเอายอดวิว อีควายเนี่ยนะคะ คบไม่ได้อีสัตว์ อันมีการไปบอกว่า อันอวดรวยนะคะ โอ้ยเนี่ยนะ กูอันนะ ภาษาเงินเท่านี้กูบ่เสียดายดอก กูน่ะเป็น ยังก็เอาเงินอันนะ อันมาลัยให้ลิเกน่ะคืนละ เอ้ย ไอ้หมอลำนี่คืนละแสน อีควาย ถุย อีสัตว์ มึงเอาหลักฐานมาสิ นะคะ กูจะถามว่าคนในวงเนี่ยของสาวน้อยคนไหนได้รับเงิน 100,000 มึงมั่ง กูจะถามให้โจ โจบอกว่ากูมีหลังบ้านโจอยู่แล้ว กูถามดิ อีควาย นั่นคือเงินน่ะ กูเห็นมึงอะนะคะ ไปโอนเนี่ยที่กับเอฟซีเขาเอิ้นมึงอะน่ะ โอ้ย แม่กุ้งแม่ขี้แม่กากกับแม่อันน่ะเจี๊ยบๆ นะคะ นั่นแหละค่ะ ให้ทีละ 300 500 แล้วก็ไปทวง ว้าย 1,000 เต็มที่กูก็เคยให้ฮอด 3,000 พุ้นน่ะ มึงคิดดูว่ากูใจบ่ล่ะ 3,000 1,500 2,000 กูให้คนนั้นคนนี้ คนอยู่ในวงกูให้ เพราะตอนนี้กูบ่ให้แล้วนะ กูถือว่ามันบ่มีอิหยังแล้วนะคะ กูเบิ่งคนใดเป็นตาเลลิโตนเป็นตานั่นกูก็ให้นะคะพี่น้อง แต่อันนี้จุดที่มึงบอกว่าให้มึงเป็นแสนอีควายนะคะ มึงอย่าขี้คุยมากนัก มึงเอาเงินไปรวมกันกับนะคะ สายแม่ยกเขาบ้านฮัก บ้านฮักอันน่ะ ของพวกหมอลำ นะ บักหล้า บักหล้ามึงอะนะ อีควาย มึงอย่าตอแหลมากนักนะคะ อย่าอวดรวย อันพูดอะไรน่ะ ให้คนอื่นคนโง่ๆ โง่ๆ ควายๆ อย่างพวกมึงอะแหละ กูรู้ว่ากาตัวมึงอะ มึงจะให้เงินเขาเป็นแสนๆ เนี่ย กูว่าน่ะ มึงน่ะ หาเงินไปซื้อข้าวตอกหม้อแดกดีกว่าไหม เอาเงินไปซื้อบ้านดีกว่าไหม ซื้อรถมึงไปขี่ดีไหม ให้ญาติพี่น้องมึงอยู่เมืองไทยดีไหมอีควายนะคะ นี่แหละเห็นไหมกูบอกว่า นี่แหละปัญหาที่ว่านะคะ เขาก็ยังพูดว่า เนี่ย มีการออกมานั่งพูดนะคะ โอ้ย กูสิฟ้องคนยุโรปจังซั่นสิอีควาย มึงไปขู่เขา มึงจะฟ้อง มึงฟ้องเขาโลดนะคะ ว่ามึงเข้าคอนะ นะคะ อีสัตว์นะคะ มึงก็รู้อยู่แล้วว่าเป็นไง มึงก็ด่าเขา มึงก็ด่าเขา เอฟซีมาเม้นว่า โอ้ ป้าสมมันสิไปอันฟ้องคนอยู่สวีเดนว่าซั่น นะคะ คนยุโรปกับอันคนอยู่ฝรั่งเศส นะคะ อันนี้กูยังบอกเลยว่า พวกมึงก็สร้างคอนเทนต์ มึงไปเกาะกระแสหมอลำนะคะ นี่ไงไปปั่นป่วนนี่แหละ หลายๆ ช่องที่นู่นเนี่ย กูเลยบอกว่าเนี่ย กูรายงานเลย ให้ระมัดระวังเด้อพวกอันน่ะยูทูบเบอร์สายกกอกนี่นะคะ ไปปั่นป่วนหลายช่องเลย เฮ็ดให้พวกเธอนี่นะคะ องค์กรป่วนเนี่ย เขาเลยออกมาประกาศทันทีเลยเห็นไหม เขางดบ่ให้ผู้ใดเข้าไปโดยบ่ได้รับ เขาแต่มีบัตรมีเบิดผู้ใดเข้าไปเฮ็ดอันน่ะรายการของเขาเดี๋ยวนี้ กูบอกแล้วว่าพวกมึงอย่าไปปั่นอย่าไปป่วนนะคะ กูบ่ได้ไปอิจฉาไปหยังดอก กูบ่ได้ไปโหนกระแสอะไรของสาวน้อย เพราะกูอะเป็นเอฟซีเขานะคะ กูก็รู้จักเขามาโดน แต่ว่ากูบ่จำเป็น กูบ่ไปเว้านำเขาดอก เขาสิเชื่อกูบ่เชื่อกู สุดท้ายเห็นบ่ เขาก็ออกมาประกาศ พวกมึงก็ไปด่ากัน ก็นี่ไง ก็พวกมึงสร้างกระแสกันนะคะ เราไปป่วนไปโยงถึงองค์กรของเขา เห็นไหมคะ เสร็จแล้วมึงก็ไปด่าเขา กูรู้จากที่มึงที่ไปบอกว่ามึงจะฟ้องเขาเนี่ยนะคะ เขาก็เป็นเพื่อนกันกับกูนะคะ เขาก็บอกอยู่หั่นนะคะ นะ กูก็ถึงบอกว่าเนี่ยเขาเอาชื่อกูมาเอ่ย เอาหน้ากูมาห้อยอันนู้นอันนี้ กูว่าการกระทำของมึง ถ้ามึงไม่ตอแหลเนี่ยนะคะ ถ้ามึงไม่ตอแหลนะ อวดเอารวยแล้วก็ไปนู่นอันนี้กับเขาอะ ไปถมน้ำลายใส่เขาก่อนเนี่ย อุ้ย กูว่ามึงเนี่ยไม่มีทางหรอก อีควาย กูก็รู้อยู่แล้ว แต่หน้าอีดั้งหักนะคะ มึงเอาเงินไปทำเบ้าหน้ามึงก่อนเถอะ กูว่านะ อันนี้แหละค่ะ กูถึงบอกว่านี่การที่กูมองเห็นว่า อีนี้ไง ขนาดนะคะ หวานขมก็เป็นเพื่อนที่ดีกับมึงนะคะ ก็พวกมึงในกลุ่มกับพวกอวตารทั้งหลายอีสัตว์นะคะ อยู่กลุ่มไลน์มัน 10 20 คนเนี่ย อีควาย แต่ละตัวสุดท้ายเป็นไงคะ ออกมานั่งกัดเขานะคะ มันสมควรที่ไหม ที่ว่าพวกมึงนี่จะออกมานั่งว่า ใส่ร้ายเขาอย่างเงี้ยนี่ เอ้า ไม่มีความรับผิดชอบ เอาระเบิดมาลงให้เขา เขาเอาระเบิดอะไรไม่ลง พวกมึงไปเสือกเรื่องของเขาต่างหากล่ะ เขาไปกกอก เขาจะไปทำอะไรก็เรื่องของเขา เขาก็บอกแล้ว เขาก็บอกอยู่แล้วว่า กูจะไปเฮ็ดบุญเด้อ อันนู้นอันนี้ พอแค่เขาพูดนะคะ ผิดแค่คำเดียวนี่พวกมึงเอามาแปลงสาร เขาก็ไม่ได้พูดผิดนะ เขาก็พูดแค่เป็นคำพังเพย แม้คนเฮาแต่คนซังกันเนี่ย แม้แต่หางตาก็บ่มองกันแม่นบ่ และอีกคำหนึ่งที่บอกว่า ให้เวลาพักกันเด้อ ให้เวลากันอันนั้นก่อนเด้อ บ่อยากเห็นหน้ากัน จังซั่นซี้ 2-3 เดือน แม่น้องเขาก็บ่เคยเว้า แม่นบ่ เขาก็บ่เคยเว้า แต่มันผ่านมาอีกคนหนึ่งเนี่ยค่ะ พ่อค้าขายข้าวแกงออกมาเว้าสู่ฟังนะคะ เขาก็เลยคิดว่า เขาก็หวังดีเนาะ ถ้าเฮาปรับกันบ่ได้ก็บ่ต้องไปหากัน แม่นบ่ล่ะ มันก็เป็นเรื่องของธรรมดา มันก็บ่เป็นความผิดนะคะ แล้วก็ไปลงกับอันเดเขาพ่อค้าขายข้าวแกง อันนั้นอันนี้ พวกมึงจับกลุ่มคุย จับกลุ่ม ที่จะเล่นงานเขาไอ้สัตว์นะคะนี่พวกมึงนี่สารเลวเห็นไหมคะกูที่ไม่อยากไลฟ์สดเพราะกูเจ็บคอเนี่ยคอกูอักเสบอยู่แล้วนะคะกูก็ต้องทำงานเพราะกูก็ต้องดุเด็กตอนเนี้ยนะคะกูก็ต้องใช้เสียงนะคะกูถึงบอกไงว่านี่แหละการที่พวกมึงเนี่ยออกมานั่งหิวแสงเนี่ยกูนะกูบอกแล้วพวกมึงไปรอที่ว่าเขาจะออกมาพูดมึงอย่าหวังเลยนะคะเขาออกมานั่งคุยหรอกมึงจะทำคอนเทนต์นั่นเขาไปแล้วกันเขารอนะคะเขาบอกว่านะเข้าข้อนะเขาก็จะฟ้องเลยเขาอยู่เมืองไทยกูบอกแล้วว่าทำอะไรให้มีสตินะคะพวกมึงน่ะด่ากันไปด่ากันมาถ้ามึงไม่ด่าเขาไม่ใส่ร้ายเขาเขาจะเป็นอย่างนี้ไหมขนาดมึงเพื่อนกันมึงจะไม่ขอโทษเลยอีดังหักอีลิงอีคิงคองอีสัตว์นะคะอีหน้าหมาโอ้โหหน้ามึงกระทุเรศพอแล้วโอ้ยยกยอปอปั้นอีควายไม่ดูสารรูปตัวเองแม่งอีเหี้ยบอกรวยมาจากไหนแหมเอาให้มาลัยที่ขึ้นเป็นแสนมึงแน่จริงมึงมาโยนให้กูสิกูจะได้รู้ว่ามึงเอามาเนี่ยเอามาทำบุญกับกูเนี่ยนะกูจะได้เห็นไงทำไมกูถึงบอกเอามาโยนให้กูกูอยากเห็นไง โยนมาได้เป็นแสนโยนมากูจะเอาสลิปอันนั้นโซ่ยเบิงนะคะอีควายโอ้โหขนาดมึงจะซื้อของซื้ออะไรเขาเนี่ยไอสัตว์ไอลูกหมาเนี่ยมึงต้องผ่านคนนั้นคนนี้โอ้โหกว่าจะผ่านเป็นเดือน2 เดือนกว่าจะจ่ายคืนเขาอีควายมึงดูดิสารรูปมึงอ่านไม่ได้เขียนไม่ออกมึงทำธุรกรรมไม่เป็นมึงบอกมึงจะส่งเงินไปเป็นแสนแสนอีควายโอ้โห อีสำลอกนะอีตอแหลจะไม่รู้กูจะพูดยังไงอ่ะนะฮะโอ้เถื่อนอยากตัวเองอยากเป็นโอ้ยกูอยากเป็นนางเอกอีสัตว์ดูปากมึงหน่อยนะคะไม่มีความ นะคะพูดตรงนะมีกระตอแหลโกหกเอาคอนเทนต์มึงอย่าหวังเลยนะว่าพวกมึงนี่สินะคะโอ้โหคนจะชื่นชมชมยอมึงอีควายนะคะ กูบอกมึงให้ เอาแม่เอ้ย เดี๋ยวมันเห็น เปลือกโทรศัพท์อยู่นั่นเดี๋ยวมันสิหาวันนั่น เดี๋ยวมันสิตีทุบรถเอาพี่น้อง ป้ามักเอาเสื้อผ้าไว้ที่นี่ รถยางแบนแล้วนี่เดี๋ยวจะต้อง เขาอูแล้วนะฮะป้าถึงบอกว่านี่แหละสิ่งที่พวกสูเนี่ยนะคะออกมานั่งใส่ไล่กันเสร็จแล้วมึงจะหวังว่าให้เขาออกมาพูดนะ เขาไม่ออกมาหรอกมึงอย่าหวังเลยมึงบอกว่าโอ้เขาบ่ดีเว้ยเขามาทิ้งระเบิดให้มึงเขาไปทิ้งระเบิดอะไรโคตรพ่อโคตรแม่พวกมึงก็พวกมึงนี่แหละพากันไปสร้างคอนเทนต์แล้วก็ไปด่าเขาแล้วหาเรื่องใส่ไฟให้เขาแล้วมึงจะบอกว่าเขาเนี่ยเอาระเบิดมาโยนให้มึงอีควายพวกมึงเนี่ยแดกด้วยกันนะคะหาแดกด้วยกันยอดวิวเกาะกระแสด้วยกันมึงยังมาหาว่าเขาเนี่ย เอาความผิดมาโยนให้พวกมึงพวกมึงทั้งนั้นสารเลวนะคะจมปักอยู่ที่ยอดวิวหาแดกนะคะอีสัตว์พวกมึงก็ไม่ได้ว่าดีตรงไหนนะคะไม่ได้มีค่านั่งวิเคราะห์นะฟาดตัวเองอะดูตัวเองซะก่อนไปนั่งฟาดคนอื่นเขาสอนคนอื่นเขานะคะให้เป็นบทเรียนซะมั่งกูบอกเลยไงว่าเนี่ยแหละสิ่งที่เขาเนี่ยเขาก็สบายใจกูก็สบายสบายนะคะกูข่าวสารกูรู้ทำไมกูถึงเข้าใจว่าอย่างน้อยเนี่ย นะคะแม่น้องเขาก็ไม่ได้ผิดนะคะ หวานใจเขาก็ไม่ได้ผิด เขาออกมาพูดแบบนี้ก็เพราะว่าเขาอะนะคะ ถูกกดดัน พวกมึงออกมานั่งพูด อันไหนที่ผิดเขายอมรับผิดนะคะ มึงก็ต้องเข้าใจ จบก็ให้มันจบไป ไม่ใช่พวกมึงออกมานั่งด่าเขา เนี่ย มึงออกมานั่งด่าเขาอยู่ทุกวัน มึงจะให้เขาจบได้ยังไงอีควาย ในเมื่ออยากได้ยอดวิวของเขาอีสัตว์นะคะ เขาหยุดแล้วเขาไม่ออกมาพูดแล้วเนี่ยนะคะ มึงก็ไม่ใช่ว่าไปนั่งเห่าหอนด่าเขาทุกวัน ก็เหมือนอย่างนี้แหละ มึงก็ออกมานั่งข่มขู่คนอื่นเขา ช่องสวีเดนเนี่ย กูอะได้ยินข่าวนะ FC เขามาพูดให้ฟังอะ ก็นี่แหละก็เพราะมึงไปเห่าเขานะคะ แต่พวกอื่นเนี่ย มึงก็คิดว่า อู้ นี่เขาให้ค่ามึงเหลือเกินนะ เออ กูเนี่ย เปย์เงินเท่านั้นเท่านี้ คนอื่นเขารู้จักกูหมด อีควาย ไปเปย์ให้เขาจนเงินหมดนะคะ ไปจนหมดแล้วตอนนี้ก็กลับมาหาเกาะกระแสอันสายฝ่ายผู้สูญเสีย อีควาย อู้ เขายกโต๊ะเก้าอี้มาหมดแล้วนะ อ่ะ โอเค นี่ก็ได้พี่น้อง เข้าหน้าโรงเรียนแล้วนะคะ เดี๋ยวก็เจอกันใหม่เด้อพี่น้องเด้อ อ่ะ เจอกันใหม่จ้า